สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ไปไสแล้วนะถือขู่ถือเสียมนะ
สบายดีจ้าพี่น้อง ไปหาแนวแซ่บๆจ้า
มีหยังนี่น่ะแซ่บๆจังนะ
หน่อไม้จ้า
หน่อไม้ <laughs> แนวแซ่บๆหน่อไม้
แม่นจ้า
แกงแซ่บๆฮ้อนๆเนาะ
แม่นจ้า
มื้อนี้เฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้องมื้อนี้ก็แกงแซ่บๆพี่น้องตอนแลงๆเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆฮ้อนๆแล้วก็กินกับข้าวสวยฮ้อนๆก็คักอยู่เนาะ
ข้าวสวยฮ้อนๆแซ่บหลายจ้า
<laughs> อาจารย์นี่แม่มาเข้าบ่จักอยู่เฮือนเนาะ คันมาเข้าก็กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บคือกันเด้ ยังบ่ทันได้เมื่อเฮือนเด้อพี่น้องนี่ยังอยู่เฮือน
งมเอาก็ได้เฮ้ย
ยังอยู่เฮือนบ่าวกุ้งอยู่พี่น้อง
แม่นจ้า
ไป เจ้ย เตี้ยลูกเตี้ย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 หาตีลูกได้ลูกได้ เฒ่าแล้วเด้พี่น้องตัวนี้กะ
ได้บ่อยสิบปี
โอ้ยสิบกว่าปีแล้วแขวจนบ่มีแล้ว <laughs> จนสุดลูกแล้วบ่มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
เฒ่าแห้งแล้ว ใส่แนวแซ่บๆจะเห็นบ่เลย
เด้มันแซ่บๆจ้ะ นี่แหละแน่แซ่บๆ
หาแนวแซ่บๆพี่น้องป้าพี่น้องบักไงนี่พี่น้อง
ฉันกำลัง
นี่กำลังแตกขึ้นแตกตาพี่น้องเด้แนวแซ่บๆสาวมิงพี่น้อง
พ่นขึ้นมาเนาะ
<laughs> แนวแซ่บๆเพิ่นบ่แม่นซีนเด้พี่น้องบ่แม่นซีนเป็นหยังเด้พี่น้องคือหน่อไม้พี่น้องแนวแซ่บๆเพิ่น คือว่าเพิ่นมักกินแกงหน่อไม้แล้วต้มหน่อไม้แล้วก็พวกประเภทผักพี่น้อง
สับเลยนะเนื้อ
<laughs> เพิ่นลดหุ่นเพิ่นจะอ้วน <laughs> ซับเลย
เบอร์สูงบะ
เห็นบ่เออเออเออโอ้
เอาจ้ะโอ้
ซับสูงเพิ่นบ่จักเฮ้ย
ฮะ
ซับสูงเพิ่นบ่จัก
ได้แล้วนี่มันจะ
ได้บ่เออ
มันจะแก่นะ
คักเนาะ
น่าแซ่บๆจ้า
นี่หน่อไม้เลี้ยงน้องพี่น้อง แต่อยู่ไทยเพิ่นเอิ้นหยังก็หน่อไม้สามฤดูบ่เพราะว่ามันป่งตลอดเวลาเด้พี่น้อง
แม่นเลย
ยามแล้งมันก็ป่งคันเฮาหดมันก็ป่ง หายามหน้าฝนแบบนี้ฝนตกห่ำนี่แฮ่งป่งหลายพี่น้อง
ฮอตดุดุแห้งปงหลาย
ยังบ่ทันได้เมื่อซั่นเด้พี่น้องเอ้ย มันก็เริ่มรกแล้วพี่น้องสวนก็ หมักถั่วหมักแตงมันสิหมดแล้วพี่น้องก็บ่ค่อยได้อนามัยช่วงนี้เนาะ ก็ มันหมดสุดนี่ก็สิเอาแบ้เข้าพี่น้อง เลี้ยงแบ้ในสวนนี่แหละพี่น้องหญ้ามันหลายพี่น้องอยากตัดทิ่มก็เสียดายพี่น้อง เอาแบ้เข้าเอาแบ้เอาควายเข้ามากินพี่น้อง ป้าตัวนี้ยาวคักเลยเฮ้ย
ยาวเลย
เดี๋ยวพาซับตัวนี้ตัวนี้
อันใด
อันนี้ยาวคักเลย ตัวจอยาวๆนี่เอาไว้เอาไว้ให้มันใหญ่เนาะ
ยาวเอาไว้จังได้ อ่ะ เอาไว้เนาะ
ถ้าเห็นเห็นแล้วบ่เห็นตัวอ่อนบ่เดี๋ยวพอซับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อน ป้าตัวคักอีหลีพี่น้อง
หลายหน่ออยู่
เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องนี่แหละอยู่ <laughs> อยู่บ้านเนาะมันหากินง่ายเนาะ
หากินง่ายจ้ะ
พวกน้ำมงน้ำไม้นี่แหละ หากินง่ายแต่พวกน้ำไม้เด้พี่น้อง <laughs> เป็นซีนเป็นผักเนี่ยก็แพงพี่น้องเป็นซีนเป็นไข่เนาะ
แม่นผักยำนี้แพงแพง
เออผักก็แพงซีนก็แพงพี่น้อง
มันก็กำลังพ่นหัวขึ้นมา
อืมเอาตัวได้ก่อน
เอาเลยเอานี่แล้วเนาะเอานี่เนาะ
คือบ่ตัวน้อง
อันใดอันนี้บ่
นี่ซับบ่ตัวน้องนี่เออขุดๆเอาก่อน ซับบ่รถ
แข็ง
คันมันป่งขึ้นมามันก็บ่งามนะมันอยู่นอกมันบ่อยู่เป็นกอเป็นหนอ
แม่นอยู่เลย
ขุดขุดขุดลงไปอีกดู
มันแก่แล้วเด้อ
สุดแล้วบ่เออสับเลยซะ
น่ะเห็นบ่ โอ้โห
<laughs> มีแฮงอยู่บ่ฮะ
ไอ้
กินอยู่บ่ล่ะข้าวนะ <laughs>
<laughs>
หน่อไม้อันเนี้ยบ่เกินสองสามหน่อก็พอกินแล้วนะ มันใหญ่เนาะปาโต <laughs> พอบ่ พอบ่เหลืออีกบ่เอาอีกอันหนึ่งเนาะ
เอาอีกเฮ้ย
เดี๋ยวได้เอาตัวตัว ตัวใดตัวใด
อันใด
เอาตัวข้างตัวข้างนี่
นี่
บ่ตัวข้างมึงนี่
นี่
พี่พี่เอ้ยเอ้ย
นี่ นี่วะ
เออมันป่งขึ้นมันสิมันสิถือกับหลักหัวแล้วมันสิบ่ใหญ่ มันสิเบียดหลักหัวสับเอาแล้ว
เฮ้ยมันอ่อนไปมั้ง
ได้แล้วได้แล้วสิเป็นหยัง สับลุ่มหลายมันแข็งได้มันแข็งได้
บ่
อืม
เอาประมาณนี้เนาะ
อ่าพี่น้อง แบบอยู่แบบวิถีชีวิตพี่น้องแบบ วิถีชีวิตคนอีสานคนลาวพี่น้อง
นี่
<laughs> หากินตามธรรมชาติเลยพี่น้อง
หน่อใหญ่ๆจ้ะ
บางมื้อก็หากินบางมื้อก็ลงตลาดพี่น้อง มื้อใดบ่ได้หาก็ลงตลาดแต่ว่ามื้อนี้ก็ ตอนแรกนี่คือสิบ่ได้ไปตลาดเลยพี่น้องก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง
ได้นะกินแล้วนะเฮ้ย ได้น่าแซ่บๆมากินเลยบ่ต้องลงตลาดแล้วจ้ะพี่น้อง
<coughs>
อันนี้มักถั่วอีพอเลย
มักถั่ว
ถั่วอีพอวันปลูก
มักถั่วเบ็ดเช้าเนี่ยเด้ไปเบ็ดใส่อันนั้นเด้ใส่ลาบหมูหั่นเด้ บิดใส่มันแล้วมักถั่วมันสิสุดเลยพี่น้องมันเริ่มแก่แล้วแมงมันกิน
แมงใส่
ก็เอิ้นแมงหยังแมงซ่อนแมงนี่แหละ มันกินดอกเก็บเอาดูเก็บเอา ไป ทิ่มไปทางหน้า
มันกินดอกแล้วมันบ่มาก
อ้าวมันกินหมดแล้วไม่ใช่มั้ยมันกินดอกมัน
<laughs> เดี๋ยวนี่นี่นี่ลายนี่นี่เห็นบ่
ใช่
นี่นี่ในต้นนะ
เออเป็นหมู่เป็นหมู่ เก็บทิ่มเก็บทิ่ม
แม่งมีลายเลย
โอ้หลายพี่น้อง โอ้ยบินไปแล้ว
โอ้
เออดึกทิ่ม ดึกมันออกข้างนอกอันนี้มักป้ามักบ้วงเฮ้ย
หืม
เครือมักบ้วงพี่น้อง
ใช่ไหม
มีใครเคยกินบ่มักบ้วง
ใช่
บ่ทันบ่ทันสุก
อ๋อ
บ่ทันสุกแต่กาใบมันนี่ก็คักได้พี่น้องนี่ยอดมันนี่
มากแบบได้เธอบ่เคยกิน
นี่ เขากินหมดเลยเห็นตานี่แม่นบ่
อันนี้มันบ่
เห็นบ่ตัวสุกเหลืองๆฮะ
อันนี้บ่
เออนี่แหละกินนะ กินบ้างทางในมันสิเป็นหวานๆกินให้เบิ่งนะกินกิน
อืม แกะข้างในบ่
เออดูดกินในมันนะบ่บ่เคยกินลองชิมเบิ่งแซ่บได้ ลองชิมเบิ่งดู
บ่ดูดกินละ
เออ เป็นจังได
อืม
หวานๆส้มๆหอมๆแซ่
หวานหวานหอมหอม อืมแซ่บ
บๆติดใจเลยบ่
หวานหวานหอมหอมอืมหอมอีกใส่หาอีกด้วย
<laughs>
หาอีกด้วย
เครือเครือมันก็แซ่บได้ยอดมันนี่พี่น้องนี่ ยอดมันนี่ก็แซ่บนี่เป็นยาพร้อมนี่
อืม
มีวิตามินสูงพี่น้อง ไปพอแล้วมาจะได้กิน <laughs> หาสับหน่อไม้ก่อน ใจต้นกล้วยกำลังขึ้นพี่พ่อปลูกหลายอยู่แต่ว่าแบ่ไปกินพี่น้องงัวกินน้ำ
อันนี้คือมันใหม่ยังเลย
หน่อไม้บงเอาบ่หน่อไม้บง
เอาจาก
หน่อไม้บงพี่น้องป้านะ
อันสองอัน นี่นี่นี่
เออแล้วสับเอาตัวใหญ่ๆนะ
ว้านี่
หน่อไม้บงมีหมดเลยมันมีหมดงามเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีหน่ออันนี้นี่นี่เห็นบอกขาวๆนี่เนี่ยเห็นปะเนี่ย
ฮะ มันหน่อเดียวกันนะบ่
โมแม่นบ่แม่น
ฮะ
หน่อใหม่
หน่อไม้บ่อย่ามันบ่สับอ่ะปล่อยมันนั่นไปเอาตัวนี้เอาตัวนั้นแหละ
เด็ก อย่าจับได้บ่
มาสุดนาซับเอาตาพี่น้องเพราะว่า <laughs> มันเป็นยามเป็นยามแล้งพี่น้องแต่ว่าฝนตกยามเนี่ยโอ้ยจำสิกินเลยพี่น้อง
ได้บ่
<coughs>
นี่เฮ้ยเฮ้ยคุยนี่หมดหลายหลายงามงาม
นี่พี่น้อง
ถมหวยให้แม่ขึ้นนะ
ถมไว้ให้มันปรุงไหม
ผมหน่อขาวนะนี่ข้างใน
คุณนะพี่น้องกำ <laughs> กำลังใหญ่พี่น้อง
<laughs> กำลังเลือกอยู่ว่าสิเอาอันใดจ้ะพี่น้อง
หันหน่อไม้บงซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่เลยพี่น้องหน่อไม้นี่มันบ่ค่อยใหญ่
โอเค
เพราะเป็นก้อนน้อยๆซับบ่ถึงสูงๆได้บ่
<laughs> เสียดายมันเลย
เออหมดก็หลายได้ก็หน่อไม้บงนี่นะแต่ซับบ่สูงเลยมันแข็งเลย <laughs> เพิ่นสิได้เพิ่นยังคุมเอาอยู่เอ้าเอ้าได้บ่ได้บ่ซับแห้งๆซับเข้าไปเออพอพอพอเออซับมันสูงๆส่ำนั้นแหละพอดี
นี่
พุ่นนะ
หมดงามหลายเลย
เพิ่นนะพี่น้อง บักไงพี่น้องไป
ไงแล้วสามีเลย
ไปสิโคต้นกล้วยก็กำลังป่งพี่น้องที่พอปลูกกำลังป่งกำลังสิใหญ่ปลูกไว้เอาใบตองพี่น้องบ่ค่อยได้กินหมากเอาไว้ใบตองเอาไว้ห่อข้าวต้มพี่น้องเอาพรรษาจังไดพี่น้องแบ่แบ่แบ่อีแม่แบ่แม่เพชรเพิ่นฉีดสีได้พี่น้องฉีดสีฟ้าพี่น้องฉีดสียามมันลงกับแบ่เขาเพราะว่าอยู่แถวนี้แบ่มันหลายพี่น้องไม้ไว้ยามมันลงกับแบ่เขาฉีดเขา <laughs> ฉีดสีใส่เขามันทุกตัวพี่น้องโอ้แบ่น้อยแลนใส่แม่เพิ่นโอ้ยแกยังไปละฮะหญ้าเขียวพี่น้องหญ้ามันหลายแล้วก็เลยเอาแบ่เข้าสวนพี่น้องเอาแบ่เข้ามาปล่อยไว้ในสวนให้มันกินหญ้าสะอ้อนหญ้าพี่น้องแบ่แบ่หลายพี่น้องเออแม่ควายไปใส่แม่ควายไปใส่อยู่นาบ่คือบ่เข้ามาสวนนี่แม่หญ้าดกอะไรเบิ่งตาอ่อนซ้อนพี่น้องบ่เบิ่งตามคันพี่น้องจังไดก็สิฮือออกหมดพี่น้องแปลงมักถั่วนี่ฮือออกหมดแล้วก็เอาควายเข้าพี่น้องเอาควายเข้ามากินหญ้าหญ้ากำลังขึ้นงามพี่น้อง <laughs> กำลังเก็บหมักแตงอยู่ มิง
จ้า ใส่มักแตงมากินจ้าพี่น้องมักแตงกับ
แม่
หน่อไม้
ไปดี
เอาหลานอันนั้นเอ้ยลูกหากระตื่น <laughs> หากระตื่น
น้องอนนท์หากระตื่น
นี่แหละพี่น้องมักอยู่บนนี้มันเย็นพี่น้องนี่ ในห่ม มีหยังก็เอิ้นหยังกอไม้เนาะกอไม้บงเนาะ อยู่ในกอไม้บง พอดีมันเป็นหมวกเลยพี่น้องพอดีมันเป็นเป็นขึ้นหลังคาไงพี่น้องมันโกงๆลงมาก็เฮ็ดเตียงใส่พอดีเย็นพี่น้องเอ้ย ได้หลายบ่
ได้พอกินอยู่จ้ะ
เก็บเก็บมักแตงนะพี่น้องกิน
มักแตงนำ
พอดีเอาใส่ไม่ได้เก็บหลายก็กินบ่หมดพี่น้อง
แม่นอย่ามันเหลือเฮ้ย
<laughs> หาน้ำใหม่หลายอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเอาพอได้กินนะ
ปิ้งหรือเปล่า
มักแตงน้อย
เอาหลายกะบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
มันเนาะ มาเก็บมันเด้อมักแตงน้อย
เดี๋ยวแตงหน่อยค่ะ นะ
อันนี้อีหยังนี่อีหยังเจ้าอันนี้
พอได้กินอยู่จ้ะ มะละ
ในในหมากมะละพี่น้องหมากมะละขี้นกนะพี่น้อง
มะละอ๋อมะละขี้นก
หมากมะละขี้นกในมันนี้ตอนมันสุกมันจะเมื่อปลูกพี่น้อง
เอาไว้มาปลูกจ้ะ
ปลูกไว้ในสวน
อีพ่อเพิ่นมัก
อืม
มะละขี้นก
พอมากินอ่ะบอกลาพี่ลาน้องเด้อบัดนี้
คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งกุ้งบ่าวลาวหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากหน่อยเด้อจ้า
<laughs>
สบายดี
ฝากน้องนนท์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นจ้า
บ่งพ่อผู้